สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ พิธีเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาของทำเนียบประธานาธิบดีไต้หวันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ เอ ไอ ไต้หวันก้าวสู่อนาคต เป็นครั้งแรกที่ไล่ชิงเต๋อเข้าร่วมพิธีในฐานะประธานาธิบดี นอกจากนี้ยังมีการกล่าวสุนทรพจน์ในฐานะผู้นำครั้งแรกอีกด้วย
ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อนำเชิญธงชาติวันขึ้นปีใหม่ครั้งแรกพร้อมด้วยรองประธานาธิบดีเซียวเหมยฉินร่วมนำร้องเพลงชาติต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ ปีนี้เชิญผู้คนหลากหลายอาชีพร่วมร้องเพลงชาติด้วยธีม เอ ไอ ไต้หวันก้าวสู่อนาคต ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อได้กล่าวอวยพรปีใหม่เป็นครั้งแรกหลังเข้ารับตำแหน่งผู้นำไต้หวันประชาธิปไตยเสริมพลังแห่งชาติรับสถานการณ์ใหม่ของโลกแสดงวิสัยทัศน์รับปี สองพันยี่สิบห้า ความขัดแย้งทางการเมืองภายในและกฎหมายที่ผ่านการรับรองท่ามกลางความชุลมุนในสภานั้นสามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยประชาธิปไตยผู้นำไต้หวันย้ำถึงความสำคัญของเสรีภาพบนช่องแคบไต้หวันว่าจะยังคงจัดสรรงบประมาณกลาโหมเพิ่มเติมต่อไปอย่างต่อเนื่องเสริมความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจและการป้องกันสังคมให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นรวมทั้งเสริมสร้างความร่วมมือให้แก่ห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วยและเรียกร้องให้ประเทศประชาธิปไตยต้องสามัคคีกันให้มากยิ่งขึ้น
民主无价，自由不能折现啊！独独对台湾采取种种的措施，这真的是对台湾表达善意吗？
ผู้นำไต้หวันระบุเกี่ยวกับการท่องเที่ยวระหว่างกันว่าผู้สกัดกั้นการติดต่อระหว่างกันนั้นก็คือจีนไม่ใช่ไต้หวันขณะเดียวกันก็ย้ำว่าไต้หวันยินดีติดต่อแลกเปลี่ยนกับจีนบนพื้นฐานของความเสมอภาคมีศักดิ์ศรีและเป็นไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
วันขึ้นปีใหม่ประชาชนทั่วประเทศจำนวนไม่น้อยตื่นเช้าเพื่อชมแสงแรกของปี สถานที่ยอดนิยมเช่นอุทยานแห่งชาติเขินติงในเมืองพิงตง ชายหาดชีซิงถันในฮวาเหลียน และไท่หมาหลีในไถตง มีผู้คนมารอชมแสงแรกกันอย่างคึกคัก แต่โชคร้ายที่เมฆหนาทึบทำให้ไม่สามารถมองเห็นแสงแรกได้ จากข้อมูลของหอดูดาวกรุงไทเป ประภาคารเอ๋อหลวนปีเป็นจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นเร็วที่สุดในไต้หวัน ในเวลา หกนาฬิกาสามสิบสี่นาทียี่สิบสี่วินาที และมีพื้นที่อื่นๆอย่างฮวาเหลียน ไถตง ไล่เรียงลงมาตามลำดับ บริเวณชายทะเลไถตงอย่างไท่หมาหลี ชายหาดชีซิงถันในฮวาเหลียน มีผู้คนจำนวนมากรอชมแสงแรก แต่เนื่องจากมีเมฆหนาทึบทำให้มองไม่เห็น ในไถตงเองก็ไม่ได้เห็นแสงแรกมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วอย่างไรก็ตามประชาชนส่วนมากกล่าวว่าการชมแสงแรกของปีเป็นเรื่องของบรรยากาศ แม้จะมองไม่เห็นแต่ก็มีความสุข ไต้หวันต้อนรับปีใหม่ แต่กิจกรรมเฉลิมฉลองข้ามปีกลับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น งานแสดงดอกไม้ไฟของอาคารไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง แม้จะน่าตื่นตาตื่นใจ แต่เป็นที่ฮือฮาเมื่อเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งบนทางด่วน เพราะเกิดเหตุสะเก็ดพลุในสวนสาธารณะกลางเมืองไถจงตกลงมา ทำให้เด็กหญิงรายหนึ่งได้รับบาดเจ็บ
การแสดงพลุอาคารไทเปวันโอวันในปีนี้นานถึง หก นาทีท่ามกลางแสงสีเสียงดึงดูดผู้คน แต่มีผู้พบว่าขณะยิงพลุนั้นกล้องวงจรปิดบนทางด่วนหมายเลขหนึ่งช่วงหยวนซานไทเปมีทั้งหมด สิบสอง ตัวได้หันไปถ่ายทอดสดการแสดงพลุของไทเปวันโอวันถึง เจ็ด ตัวสร้างความตะลึงให้แก่ผู้คน พลุเขาดาวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจุดประกายไฟกลางท้องฟ้าแล้วหล่นใส่ฝูงชนจนเกิดความชุลมุนกุมหัวหนีกันจ้าละวันเหตุเกิดที่สวนสาธารณะไทจงสะเก็ดไฟตกใส่เด็กหญิงหกขวบจนได้รับบาดเจ็บส่วนบริเวณลานกว้างข้างสวนนั้นก็เกิดไฟลุกท่วมหลูซิ่วเยี่ยนผู้ว่าการนครไทจงระบุว่ายินดีที่จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดและสอบสวนหาคนผิดมารับผิดชอบ ส่วนที่เคินติงผิงตงก็เกิดเหตุขณะที่ผู้คนกำลังจุดพลุไฟประกายไฟกระเด็นไปถูกคนเดินเท้าและจุดพลุหน้าแผงขายของจนเป็นเหตุทะเลาะมีปากเสียงกันที่ตำรวจต้องส่งหน่วยเร็วเข้ายับยั้งเหตุรวบสี่ตัวการข้อหาทำร้ายร่างกายและทำให้ทรัพย์สินเสียหายส่งตัวดำเนินคดีต่อไปแล้ว
函警接获报案后，立即启动快打部队到场，将在场犯嫌全部带返侦办。
งานเคาท์ดาวน์ที่จินเหมินก็เกิดอุบัติเหตุไม่น้อยนะครับ นอกจากการแสดงจะยุติลงก่อนเวลาเคาท์ดาวน์ถึง สามสิบ นาทีแล้ว การแสดงโดรนที่เป็นไฮไลท์ของงานก็เกิดขัดข้อง คาดเนื่องจากลมแรงจนไม่สามารถบินขึ้นไปในระดับสูงที่กำหนดเอาไว้ ภาพที่ออกมาจึงสเปะสปะ
ต้อนรับวันแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้นอกจากจะมีการเฉลิมฉลองปีใหม่อย่างคึกคัก ในขณะเดียวกันก็มีนโยบายใหม่หลายอย่างที่เริ่มมีผลบังคับใช้ เช่นการปรับขึ้นของค่าแรงขั้นต่ำติดต่อกันเป็นปีที่ เก้า เป็น สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวันต่อเดือน รวมถึงการขยายบริการฉีดวัคซีน และบริการตรวจคัดกรองมะเร็ง ที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ โดยสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์และค่าใช้จ่ายของประชาชน เริ่มต้นวันแรกของปีด้วยนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ของประชาชน โดยจะมีผลบังคับใช้ในทันที ค่าแรงขั้นต่ำมีการปรับขึ้นติดต่อกันเป็นปีที่ เก้า เป็น สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวันต่อเดือน คิดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวันต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีการขยายบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี และเพิ่มการคัดกรองค้นหาความเสี่ยงโรคมะเร็งให้มากขึ้น เช่นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโรงแรมจะหยุดให้บริการสบู่และแชมพูขวดเล็ก สัตว์เลี้ยงต้องฝังไมโครชิปเพื่อขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้ยังมีนโยบายผ่อนปรนให้นักศึกษาต่างชาติฝึกงานในธุรกิจโรงแรมเพื่อการท่องเที่ยว โดยสิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อสิทธิประโยชน์และค่าใช้จ่ายของประชาชนทุกคนโดยตรง จึงควรติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด ช่วงก่อนสิ้นปีที่ผ่านมาสภานิติบัญญัติแก้ไขกฎหมายให้ผู้สูงวัยที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปี สามารถจ้างผู้อนุบาลชาวต่างชาติได้ โดยไม่ต้องผ่านการประเมินดัชนีบาร์เทล เอ ดี แอล ส่งผลให้ครอบครัวที่จ้างผู้ดูแลอยู่แล้ว เกิดความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น โดยเกรงว่าผู้อนุบาลชาวต่างชาติจะเลือกดูแลผู้สูงอายุที่ดูแลง่ายกว่า ภาคประชาชนเสนอว่าควรเพิ่มค่าตอบแทนให้คนที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง เพื่อสร้างแรงจูงใจให้มากขึ้น
การแก้กฎหมายจ้างงานก่อนปีใหม่ได้สร้างความวิตกกังวลให้กับตลาดผู้อนุบาลต่างชาติทำให้ผู้ที่ต้องการการดูแลจริงๆหาผู้อนุบาลต่างชาติไม่ได้อย่างคุณแม่ของคุณเย่ป่วยเป็นอัมพาตมานานหลายปีแม้จะจ้างผู้อนุบาลต่างชาติมาดูแลได้แต่ก็อยู่ไม่นานหากตอนนี้ได้รับการผ่อนปรนเช่นนี้ก็อาจหาคนมาช่วยดูแลไม่ได้แล้ว
人之常情，在选择上一定会希望选择好照顾的。
很多的外籍看护一定会动摇，重度的失能家庭产生很大的冲击。
สมาคมเห็นว่าการใช้อายุเป็นมาตรฐานในเรื่องนี้อาจกลายเป็นความไม่เท่าเทียมทางวัยวุฒิอีกอย่างหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือกฎหมายใหม่อาจกระทบต่อครอบครัวที่มีการจ้างอนุบาลต่างชาติเอาไว้แล้วบางองค์กรก็มีความเห็นว่าควรมีกลไกค่าจ้างที่แตกต่างกันให้ผู้ที่ต้องดูแลผู้ป่วยอัมพาตได้รับค่าจ้างที่สูงขึ้นจึงจะมีแรงจูงใจเพียงพอส่วนหมอก็มีความเห็นว่าผู้สูงวัยที่เป็นอัมพาตระยะแรกและระยะกลางนั้นจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายหรือว่าทำร้ายคนรอบข้างนอกจากให้คนในครอบครัวช่วยกันดูแลแล้วยังต้องการเงินอุดหนุนจ้างผู้อนุบาลจึงจะมีเวลาพักผ่อนบ้างดังนั้นจึงเรียกร้องให้มีกลไกในการจัดลำดับความสำคัญให้แก่ผู้สูงวัยที่มีความต้องการได้รับการดูแลก่อน
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ